โอ้โหครับเพื่อนๆข่าวใหญ่ครับมีข่าวใหญ่มาบอกเลยครับตอนนี้ BYD เริ่มบุกตลาดโลกอย่างเต็มตัวแล้วนะครับซึ่งการบุกตลาดโลกครั้งนี้ BYD นะครับขนเอากองทัพรถไฟฟ้าจากประเทศไทยของเรานี่แหละครับไปส่งตรงไปถึงยุโรปเลยครับเดี๋ยวไปดูนะครับว่าข้อมูลนี้น่าสนใจตรงไหนนะครับสวัสดีครับก็พบกับรายการ อี วี Station by เอช ซี Group อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งวันนี้เรานำข่าวสารที่เรียกได้ว่าเป็นข่าวใหญ่ของบ้านเราเลยนะครับเป็นการนำรถไฟฟ้าจากบ้านเราเนี่ยไปส่งถึงยุโรปเลยนะครับซึ่งการส่งครั้งนี้ไม่ธรรมดาเลยครับเราไปด้วยรถไม่ใช่รถสิเราไปด้วยเรือขนาดยักษ์นะครับซึ่งมีชื่อว่าเจิ้งโจวอ่าหลายคนอาจจะเห็นภาพข่าวกันบ้างแล้วนะครับกับเรือบรรทุกขนาดใหญ่ของ BYD ที่จอดเทียบท่าที่บ้านเรานะครับซึ่ง Line Today นะครับได้เปิดเผยข่าวนี้ออกมาครับว่าเรือเจิ้งโจวเนี่ยได้มาจอดเทียบประเทศไทยนะครับแล้วก็ทำการส่งรถเนี่ยไปที่ประเทศในฝั่งยุโรปด้วยนะครับซึ่งเรือเจิ้งโจวเนี่ยมีขนาดใหญ่มากซึ่งบรรทุกได้ถึง เจ็ดพัน ถึง เจ็ดพันห้าร้อย คันนะครับในการบรรทุกครั้งหนึ่งไม่ใช่แค่ครั้งนี้นะครับครั้งนี้แค่น้ำจิ้มครั้งต่อไปเนี่ยจะมาจอดเทียบท่าที่บ้านเราอีกครั้งหนึ่งตอนปลายเดือนเมษายนซึ่งในปลายเดือนสิงหาคมนี้ก็จะเป็นการส่งมอบอีกล็อตหนึ่งนะครับซึ่งเป็นการส่งออก BYD ที่เป็นรุ่น Plug-in Hybrid ครับแน่นอนบ้านเราผลิตแล้วสองรุ่นก็คือ Sealion หก กับ Seal ไฟนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าส่งออกไปครั้งนี้จะเป็นข่าวใหญ่คึกโครมขนาดไหนกับการนำกองทัพของ BYD ไปส่งจากไทยนะครับผลิตจากโรงงานที่ระยองของไทยเนี่ยไปส่งที่ยุโรปเลยและนี่ครับที่เป็นสัญญาณให้บอกให้รู้ว่านะครับทาง BYD ของเราเนี่ยทางประเทศไทยของเรานะครับโรงงานที่ระยองถือเป็นฐานการผลิตที่ใหญ่ที่ใหญ่มากๆของ BYD นะครับที่จะนำรถส่งออกไปยังทั่วภูมิภาคทั่วโลกเลยนะครับครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากรับฟังข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถที่จะกดไลค์กดติดตามเราได้นะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่มองเห็นเจ้าเรือคันนี้นะครับจอดอยู่ที่ท่าที่ไหนเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกเราได้นะครับว่ามันใหญ่โตขนาดไหนนะครับแล้วติดตามกับพวกเราครับ BYD HC Group ทั้งเจ็ดสาขานะครับ